สำหรับใครที่ต้องการเติม UC ใน PUBG Mobile กับ Gas Top Up นะครับ แอดไลน์มาที่ @gastopUp อย่าลืมเครื่องหมายแอด เติมถูก คุ้ม ปลอดภัย รวดเร็วแน่นอน ขอบคุณครับ
กราบสวัสดีค่ะ HUKEEHABA นะคะ วันนี้ กล่องสุ่ม custom มาแล้วนะ ก็เป็นของเก่าในธีมฮาโลวีนเอามาวนให้เราได้สุ่มกัน มีอะไรน่าสนใจ มีชุดแตรแดงนะคะ ชุดเก่าเลย 1 2 3 4 5 ชุดด้วยกันนะ มีมอมมี่แดงด้วยชอบท่านี้มากๆเลยนะคะ ออกมาจากโรง แล้วก็ชุดที่วนบ่อยมากๆเลย Devil Angel แล้วก็ชุดนี้บวกน้ำด้วย โอ้ยรีอีกแล้วนะคะ รวมไปถึง skin AK หุ่นไล่กานะคะ ซึ่งมี kill feed แล้วก็มีกล่องศพด้วย เหมือน skin ปืนอัพแต่ไม่ต้องอัพเลยนะปืนนี้ ใครได้นี่ก็ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ รวมไปถึงของเก่าๆๆๆๆๆทั้งนั้นเลยของวน แล้วก็ยังมีนะคะ สุ่มครบ 15 แล้วก็ 25 นะคะ ก็จะได้เป็นเศษหินแดงแล้วก็เศษท้ายอัพนั่นเอง สุ่มครบทุกๆ 50 กล่องลุ้นรับของตามนี้เลย อุ๊ย ดีอ่ะ มีอันนี้ด้วย มีพวกนี้ด้วย โอ้เย่ โอ้เย่ ขอให้ได้ ขอให้โดน สามารถกดเลือกแบนได้นะคะ อันแรกเลย หมวกน้ำ แบนไปก่อน เพราะว่าอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูกัน นอกนั้นก็เลือกแบนตามอัธยาศัยนะคะ อันที่เรามีแล้วก็กดเลือกแบนไปก็ได้ หรือว่าจะเลือกดูที่เปอร์เซ็นต์ที่เรากดแบนก็ได้นะ มาดูนี่ ในส่วนของหมวกน้ำนั้น ในก่อนหน้านั้นหนูขี้สุ่มไปมีซ้ำถึง4ใบด้วยกัน ส่วนชุดนั้นมี3ชุดเลยนะคะ โอเค มาสุ่มกันแบบ หอมปากหอมคอแล้วกัน สัก100กล่องเนาะ ลุย 10แรก เพชรนะ ยังดีที่ยังแบบว่ามีค่านิยมมาปลอบใจนะ แต้มไก่นะคะ เพชรเนี่ยมีแต้มไก่ทั้งหมด400นะ โอ้ เขายังไม่มีนะ เขาเดวิล เดี๋ยวก็สุ่มไปก่อน สกินหมวกอันนี้ก็เหมือนยังไม่มีนะคะ สุ่มไปก่อนนะ ครบ100แล้วเดี๋ยวค่อยไปสุ่มครบทุกๆ50ทีหลังนะคะ 40ไม่มีอะไรเลย 50 โอ้ เหมือนจะยังไม่มีเหมือนกัน ซาเล้งนะคะ อีก50นะ ไป <laughs> 60ตกใจนึกว่า AK 80นะ หมวกอะไรวะ หมวกฟักทอง 90 นะคะ โอ้โห 10 สุดท้าย แล้วห่อเหี่ยวใจเหลือเกิน การสุ่มทุกอย่างในเกมนี้ก็คือดวงล้วนๆนะทุกคน แล้วแต่จังหวะในการสุ่มด้วยนะ ช่วงไหนที่คนสุ่มเยอะคนสุ่มน้อยเนี่ยก็จะออกของดีเลย โอเค 100 แล้วนะคะ สุ่มอันนี้บ้าง ได้การันตี2ชิ้นนะ ไม่ใช่การันตีดิ ลุ้นอีกทีหนึ่ง แต่ก็คือได้ของแน่ๆที่ไม่ใช่เหรียญเงินน่ะ นะ ได้ซ้ำอ่ะ อีกชิ้นหนึ่งนะ ปาดระเบิดกบหน่อย ครบแล้ว 100 กล่อง ก็ยังดีที่ได้ของที่ยังไม่ได้มาบ้างนะ <laughs> มีสกินหมวกเนาะ มีรถ อันนี้รถที่ได้มาเมื่อกี้นะ ก็จะเป็นรถสีที่นั่งหรือดาเซียนะ เป็นสกินธรรมดาธรรมดานี่แหละ ดังนั้นก็ แล้วมีเพชรด้วย เพชรได้มาเท่าไหร่ 20 นะ ได้มา 20 ชิ้นเลย ไอ้เพชรนี่มันสามารถเอาไปขายได้นะทุกคน 10,000 คะแนนนี่ก็ประมาณ 70 บาท 80 บาทก็แล้วแต่นะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ บ๊ายบาย แถม <laughs>